สวัสดีจ้านะคะ ฝนตกอีหลีเลยกำลังกำลังนั่งไลฟ์สดอยู่ดีๆนะคะ แดด แดดเปรี้ยงปร้างเลยเพื่อนๆ แดดเปรี้ยงปร้างเลย ไลฟ์ได้ ฝนตกมาจริงๆด้วยนะคะ มาดูบรรยากาศฝนตก บ่น่าเชื่อนะคะ มาฟังเสียงธรรมชาติเสียงฝนตกนะ บ่น่าเชื่อว่าฝนสิตก แต่ก็ตกเยอะพอสมควร ค่ะ มื้อนี้กำลังไลฟ์สดอยู่พอดีเพื่อนๆฝนตกก็เลยนำ อ่า บรรยากาศฝนตกที่อำเภอดอยเต่ามาให้เบิ่งเนาะ แต่ดีอย่างหนึ่งที่ฝนตกมันบ่มีฟ้าร้องนะจ๊ะ มันมีอยู่ตอนแรกๆเนาะ ฝนตกตอนแรกๆ แต่ว่า แต่ว่าหลังจากตกแล้วก็บ่มีฟ้าร้องฟ้าแลบก็เลยจะดีไปอย่างหนึ่งเนาะ โอเค เราไปฟังเสียงธรรมชาติเสียงฝนตกกันเลยเนาะ น้องราตรีมาแล้วติ
ว่าทักทุกคนในแชทค่ะนะคะอย่างน้องสัญญานะคะ ก็ทักทายทุกคน
ฮ้อนหลายมื้อนี้บรรยากาศฮ้อนก็เลยมานั่ง
พี่หน่อยพี่หน่อยดีครับนะคะ
กินบรรยากาศอยู่ข้างล่าง ด้านหลัง ด้านหลังสวนเนาะ
ค่ะน้อง
โอเค <laughs> ฝนตกผ่านไปเนาะ ฟ้าหลังฝน ตอนนี้ก็ฝนซาๆแล้วเนาะ ฝนซาแล้วนะคะ ฝนซาแล้วน้ำเอ่อลำไยก็ได้น้ำน้อยนึงเนาะ เนี่ยต้นลำไยก็จะได้น้ำหน่อยนึง ฝนตกนะคะ บรรยากาศฟ้าหลังฝน <laughs> กำลังไลฟ์สดเพื่อนๆ มุมนี้แหละที่นั่งไลฟ์สดเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้ที่ผ่านมากำลังนั่งไลฟ์สดคือมุมนี้เนาะ มุมนี้แหละนั่งทุกมื้อก็จะประมาณนั่งตรงนี้เนาะไลฟ์สดนะคะ จากต้นลำไยต้นนี้แหละนะคะ ก่อนไล่เพื่อนๆ แดดเปรี้ยงปร้างเลยก่อนไล่แดดเปรี้ยงปร้างนะ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเศษๆเนาะ ฝนตกลงมาอย่างรวดเร็วนะคะ ก็เลยได้หนีอย่างกระเจิดกระเจิงเลย นะคะ จะมาถ่ายให้เบิ่งว่ามุมนี่แหละที่พี่ฟ้าพากินเที่ยวไลฟ์สดช่วง ช่วงกลางวันนะคะ หรือช่วงที่อยู่บ้านนะที่บรรยากาศมัน ที่บรรยากาศมันอันนี้จักหน่อยหนึ่งเนาะมันห่อนๆก็ลงมานั่งไล่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นทะเลนิดหน่อยนะคะ กลายเป็นทะเลนิดหน่อย ลำไยก็ดีใจนะคะ ลำไยดีใจนะคะ ที่ได้น้ำหน่อยหนึ่งนะ นะคะ นี่ค่ะ มุมนี้นะ มุมนี้นะคะ ของพี่ฟ้านั่งไล่สด ตอนนี้มาฟังบรรยากาศฝนตกค่ะ กระถางต้นไม้ต้นนี้เนาะ ต้นนี้ นะคะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะคะ มาชมบรรยากาศฝนตกอ่าที่อำเภอดอยเต่าซื่อๆเนาะ มาชมบรรยากาศนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามที่รับชมนะคะ อย่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ฟ้าด้วยนะ รักทุกธงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ